นี่นี่ครับมาดูหน่อนี้ฮะนี่ นี่ครับผม
โอ้
นี่ นี่เป็นหน่อไม้ไร่ครับผม เดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับผมโคตรเยอะครับผม เนี่ยบริเวณนี้เป็นบริเวณร่องน้ำนะเนี่ยที่ไหลไป เอ่อจะหลดกันอยู่ด้านล่างครับนี่ มาดูฮะ นี่ครับนี่หนึ่งหนอสองหนอ สามหนอครับผม เนี่ยครับ ดูฝั่งนู้นนี่ครับ อู้ อย่างเยอะครับอย่างเยอะ นะครับช่างอาร์ตพายเซแล้วนะครับผม นี่ก็จะมีคุณแม่ชาวบ้านมาหาด้วยครับผม นี่ ได้ไรป่ะยาย
ยายบ่ยายบ่ได้หลายดอกยายมาว่าหั่น
โอ้ครับผม <laughs>
น้อยหยังยายก็เอาหมดเลย
ครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะอยู่กับผมวุฒิวิถีเกษตรอีกเช่นเคยครับผมคลิปนี้ครับผมก็จะพามาหาหน่อไม้ครับผมขึ้นเขาหาหน่อไม้กันครับ นี่ก็จะเป็นการหาหน่อไม้หน่อไร่นะครับผมหน่อไม้ไร่นะครับผมอ่า ก็ค่อนข้างที่จะอร่อยนะครับหน่อไม้ชนิดนี้ส่วนหน่อลวกเราก็ขึ้นภูเขาเอากันเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยก็เหมือนเดิมฮะวันนี้ก็มากับทีมงานหนึ่งท่านนะเป็นช่างอาร์ตครับผม เนี่ยครับเดี๋ยวมาดูครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึง อ่าป่าหน่อไม้แล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูครับว่าวันนี้ จะมีหน่อไม้เยอะหรือเปล่าครับผมไปฮะท่านผู้ชมครับผม นี่ครับมาฮะทุกคนฮะนี่ครับมาดู กอแรกของเราครับนี่ หน่อไม้ไร่ครับผมหน่อไร่ก็จะแตกต่างกับหน่อลวกนะครับนี่ครับ นี่ดูฮะ นี่ก็จะมีรอย ชาวบ้านขึ้นมาหาตอนเช้านี่ครับช่างอาร์ตกำลัง ทำการ นี่ครับ สับเอานะครับนี่ นี่
เงาใหญ่
นี่ครับผม นี่นี่ครับมาดูหน่อนี้ฮะนี่ นี่ครับผม นี่ นี่เป็นหน่อไม้ไร่ครับผม นี่ ก็ สำหรับหมู่บ้านนี้ครับผู้นำของหมู่บ้านกำลังเปิดป่านะครับผมช่วง สองเดือนที่แล้วก็ ชาวบ้าน กับผู้นำหมู่บ้านก็ปิดป่าไว้นะครับผม เราก็ไม่สามารถขึ้นมาหาได้นะครับตอนนี้ก็เปิดป่าเป็นที่เรียบร้อยครับผมนี่ เราก็มาหากันได้ฮะสำหรับ หน่อไม้บนภูเขาลูกนี้ครับเพราะว่าผู้นำหมู่บ้านก็ได้เปิดป่าแล้วครับผมนี่ มาดูครับว่าวันนี้เราจะได้หน่อไม้กันเยอะหรือเปล่า ก็คาดว่าน่าจะ พอมีให้ได้เก็บครับผมนี่ ก็เพิ่งมาถึงกับช่างอาร์ตนะนี่ครับช่างอาร์ตลุยก่อนแล้วครับผมนี่ นี่อีกหนึ่งหน่อครับท่านผู้ชมครับนี่ หน่อสวยๆแดงๆครับผม ก็จะใช้มีดตัดเอานะครับ เนี่ย ก็ ค่อนข้างสั้นนะครับผมแต่สำหรับ หน่อประมาณนี้นะครับอร่อยนะครับผมนี่ นำไปต้มแล้วก็นำไป แกงก็อร่อยครับหน่อไม้ชนิดนี้ครับผมก็หายากครับผม จะอยู่ในพื้นที่เฉพาะนะครับผมสำหรับหน่อไม้ชนิดนี้นี่ เขาบางลูกก็ไม่มีนะครับสำหรับหน่อไร่นะครับ ก็จะมีเป็นบางพื้นที่นะครับผมนี่ อันนี้เราก็เดินทางมาประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลครับผมนี่เพื่อมาหาเอา หน่อไร่ครับผมนี่ ก็จะสั่นๆนิดนึงครับผมลืมกันสั่นมานะครับผมนี่ อีกหน่อนึงฮะ ท่านผู้ชมครับนี่ นี่ครับ กำลังสวยกำลังพอดีครับสำหรับ หน่อประมาณนี้ฮะ นี่ครับผมก็ตัดเอาครับผม นี่ นี่ครับเหมือนเดิมครับผมแล้วก็จะใส่ถุงพายแล้วก็จะไปตั้งแคมป์แล้วก็ปอกเปลือกออกนะครับผมนี่ ส่วนช่างอาร์ตก็นู่นครับอยู่ข้างด้านล่างครับ นี่ครับผม เดี๋ยวดู บริเวณรอบๆครับเนี่ย เนี่ย ก็จะขึ้นไป ฝั่งนู้นนะครับผม ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับสำหรับเขาลูกนี้ ไปครับผมลุยฮะเดี๋ยวมาติดตามลุ้นชมกันว่าเราจะได้เยอะกันหรือเปล่าครับผมสำหรับคลิปนี้ เนี่ยยุงฮะยุงมียุงด้วยครับผมยุงก็เยอะครับผม เนี่ยครับบริเวณร่องน้ำไหลนะครับผมนี่น้ำไหลมาจากบนภูเขานะครับผมเนี่ย เนี่ยมาดูกอนี้ครับ นี่ นี่ก็สองหน่ออยู่ข้างกันนะครับผมถ้ายาวๆแบบนี้ก็หักเอาได้ครับเนี่ย นี่อร่อยครับผม สำหรับหน่อไม้ชนิดนี้ นี่เราก็ได้ประมาณประมาณนี้แล้วครับ นี่ก็จะเดินไปเรื่อยๆฮะ เราก็จะไปตั้งแคมป์ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะไปตั้งแคมป์ ปอกเปลือกออกนะครับผมนี่นั่นอีกหน่อหนึ่งฮะโอ้สวยๆครับหน่อนี้ นี่ฮะ นี่อีกหน่อหนึ่งครับโอ้โห นี่ กอนี้ก็ค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าอุดมสมบูรณ์นะอยู่ใกล้ๆน้ำครับผมนี่ ลุยกันต่อครับช่างอาร์ตก็ ลวงหน้าไปข้างหน้าแล้วครับผม นี่มาดูดอกเห็ดครับทุกคนครับนี่ ดอกเห็ดอะไรไม่รู้ครับนี่ สวยงามครับผมเป็นธรรมชาติครับนี่ นี่อยู่ใต้กอไผ่เลยครับ นี่ นู่นครับช่างอาร์ตก็ขึ้นไปด้านบนแล้วครับผม นี่เราก็เดินเรียบๆอ่า ล่องน้ำมาครับผม ก็จะมีรอย ชาวบ้านมา หักเอาก่อนหน้าเราไปแล้วครับ ก็น่าจะเป็นมาช่วงเช้าครับผมเราก็มาช่วงเที่ยงนะครับ ไปลุยกันต่อครับทุกคนครับ นี่ครับผมตอนนี้เราก็เดินกันมาเป็นเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับผมนี่ ช่างอาร์ตก็โดบน้ำนะครับนี่เรามาดู ผลงานของเราครับ นี่ ได้ประมาณครึ่งครึ่งถุงพายฮะ เดี๋ยวเราก็จะปอกเปลือกออกครับผม มาดูของช่างอาร์ตครับ ช่างอาร์ตเป็นไงนี่ โอ้ โอ้ มีแต่หน่อใหญ่ๆครับนี่ สุดยอดเลยครับนี่ นี่ นี่ฮะเดี๋ยวเราก็จะนั่ง พักกันครับผมพักยกครับ ปอกเปลือก ลอกเปลือกออกครับผม ก็ เป็นการนั่งพักไปในตัวครับเราก็จะเดินอีก ยกสองยกครับนี่ สุดยอดฮะก็หน่อไม้ชนิดนี้เป็นหน่อไม้ที่อร่อยที่สุดนะครับผมในบรรดา หน่อไม้ทุกชนิดนะ หน่อไม้ประเภทนี้อร่อยที่สุดครับไม่ว่าจะเป็นต้มยำทำแกงอะ The best ครับเป็นที่หนึ่งครับผมนี่นี่ลักษณะ กอเขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เดี๋ยวเราขอนางพักปอกเปลือกกันครับผม เดี๋ยวมาลุยกันต่อครับ หลังจากที่เราพักยกก็ลุยกันต่อครับทุกคนครับผมนี่ช่างอาร์ตบอกว่าไม่ต้องปอกก็ได้ครับสำหรับเปลือกวันนี้ เพราะว่า หน่อคัดสรรพอดีแล้วว่างั้นครับนี่ก็เอาตามช่างอาร์ตนะช่างอาร์ตนี่เป็น ระดับเซียนนะครับเซียนหาหน่อไม้นะครับผม นี่ผมเป็นมือสมัครเล่นนะครับ มากับช่างอาร์ตนะครับ ไปลุยกันต่อครับผมไป น่าจะ น่าจะได้คนละกระสอบเอ้ยน่าจะได้คนละถุงพายวันนี้ ตอนนี้เราก็เดินกันมาถึงประมาณ ที่สูงของเขาแล้วนะครับเนี่ยครับก็จะผ่านป่าหน่อไม้ลวกนะครับผมนี่ เนี่ยครับ ข้างหน้าเราก็จะเป็น หน่อไม้ลวกนะครับก็มีหน่อเยอะเหมือนกันนะครับผมสำหรับหน่อไม้ลวกแต่เราพอแล้วนะครับเอาพอแล้ว ก็ปล่อยให้เขา ยาวนะครับผมนี่เดี๋ยวมาดูหน่อด้านบนครับนี่ครับผมนี่ หน่อด้านบนก็จะใหญ่กว่าข้างล่างครับผมนี่ ก็ไม่ค่อยมีคนขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่สูงแล้วนะครับผม ช่างอาจก็อยู่ด้านหน้าเราเหมือนเดิมครับนี่ ก็จะตัดเอาแบบนี้ นี่หน่อใหญ่ๆครับผม นี่ ก็ทั้งหมดเลยครับผมบริเวณนี้ก็จะเป็น หน่อไม้ลวกสลับกับหน่อไม้ไร่ครับ ไปครับผมลุยกันต่อครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับผมโคตรเยอะครับผม เนี่ยบริเวณนี้เป็นบริเวณร่องน้ำนะเนี่ยที่ไหลไป จะหลดกันอยู่ด้านล่างครับนี่ มาดูว่า นี่ครับนี่หนึ่งหนอสองหนอ สามหนอครับผม เนี่ยครับ ดูฝั่งนู้นนี่ครับ อู้ อย่างเยอะครับอย่างเยอะ นะครับช่างอาร์ตพายเซแล้วนะครับผม เออ ไปครับทุกคนครับผม ตอนนี้เราก็ จะเดินทางกันกลับแล้วนะครับ ก็ได้พอสมควรแล้วครับผม นี่กำลังเดิน กลับไปทางที่เรา จอดรถไว้นะผมแล้วก็จะหาเก็บเก็บเก็บกลับไปเรื่อยๆครับ นี่ ก็ได้กันคนละเยอะแล้วนะครับผม มาดูของช่างอาร์ตครับ นี่ช่างอาร์ตพายเต็มกระเป๋านี่ก็จะมีคุณแม่ชาวบ้านมาหาด้วยครับผม นี่
บอกพร้อม จังแล้วยาย
ได้หลายป่ะยาย
ยายบ่ยายบ่ได้หลายดอกยายมากว่าหั่น
โอ้ครับผม <laughs>
น้อยหยังยายก็เอาหมดเลย
ครับ นี่
จะให้เขาเจ้าฟันเอาแม่นอะไรก็ได้
ครับผม ไปครับผมกำลังเดินทางกันกลับแล้วครับผม นี่ช่างอาร์ตบอกไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้ว ครับดูว่าเหนื่อยไม่เหนื่อยครับพายเซแล้วครับนี่ แต่ครับผมเดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างครับ เนี่ยเราก็เดินกันมาถึงข้างล่างแล้วครับผมเนี่ยมองไปก็จะเห็น เถียงนาของพี่ชายนะครับ พี่ชายก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันกับเราแต่ก็ ข้างล่างเป็นสวนยางนะครับผมเนี่ย เราไปสรุปผลงานกันที่ สวนยางข้างล่างครับ แถวนี้ก็จะมี กอไร่แล้วก็กอลวกผสมประสานกันไปนะครับ ก็พอได้เก็บครับผมนี่ด้านล่าง เนี่ยครับผม ก็เดินมาถึง สวนยางด้านล่างนะครับ รถเราจอดอยู่ข้างล่างนู่นนะครับนู่นนะ ช่างอาร์ตไปถึงนู่นแล้วครับผม เนี่ยบริเวณ เนี่ย เขาลูกนี้ที่เราขึ้น เนี่ย ป่าไผ่ก็จะติดกับสวนยางเลยนะครับผมนี่นี่ก็จะมีหน่อไม้ขึ้นนะครับเนี่ย ป่าปลายครับแถวนี้ เนี่ย ไปครับผม เราลงไป ทานน้ำเย็นๆด้านล่างครับผม ไปสรุปผลงานกันครับวันนี้ นี่ครับเราก็เดินกันมาถึงรถเราแล้วครับผมนี่เดี๋ยวมาดูผลงานของเราวันนี้ครับ นี่ นี่ช่างอาร์ตของเรามาดูผลงานช่างอาร์ตนะ โอ้นี่ครับผม แต่หน่อใหญ่ๆสวยๆครับนี่ ยอดนะครับผมนี่ก็ได้ประมาณถุงพายหนึ่งครับนี่ มาดูของผมครับ นี่ครับ ก็จะได้หนึ่งกระเป๋าครับผมนี่ไม่ไหวครับตอนแรกใส่ ถุงพายฮะ ก็ถ่ายมาใส่กระเป๋าพายครับผมก็แบกลงมาค่อนข้างหนักครับผม นี่ผลงานของเราก็จะประมาณนี้ครับ นี่ นี่ บริเวณรอบๆนี้ก็จะเป็นเขาทั้งหมดเลยนะครับผมนี่ก็จะมีป่าหน่อไม้ทุกเขาครับผมนี่ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ ก็ให้ข้อมูลกันนิดนึงครับผม นี่เป็นหน่อไม้ไร่ครับผมเป็นหน่อไม้ที่ อร่อยที่สุดนะครับสำหรับบรรดาหน่อไม้ทั้งหมดนะครับเพราะว่า เขาจะไม่มีเซนนะครับผมไม่เหมือนหน่อลวกครับหน่อลวกเขาจะมีเซนนะครับเซนไม้ครับส่วนหน่อไร่ก็จะไม่มีเซนไม้นะครับผมนี่ ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับผลงานของเราในคลิปนี้ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ในช่างอาจบอกเดี๋ยวมารอบสอง